โอ้ หนาวหนาวหนาว หนาวหนาวหนาวโอ้ หนาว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  ว้า นี่ ติดอยู่ติดอยู่ พวกอะ ดู อันมัดตูดอันมัดตูดว่าอันนั้นเบิดบ่สุดไหม
ใหญ่
อันมัดตูดบ่สุดแล้วเทออกเอ้าอย่าที่เบิดเลย เออนะ นี่ นี่ ติดเยอะเนี่ยเห็นไหม หลังหนึ่งหลังหนึ่งประมาณนี้ นี่ เอานี่ดิ นี่หลังนี่ติด บ้างว่าติดบ้าง นี่ ประมาณนี้ครับหลังหนึ่ง ดีนะได้เสียกันหนาว เสียตัวเนี้ย ได้เสียตัวเนี้ย ขาดิ ลงน้ำเพียงอกอ่ะ โอ้ ปลาดุกลองปลาดุก ปลาดุกติด ปลาดุกน้อย นี่ โอ้ติดอยู่ติดอยู่ จูโอ้ได้อยู่มื้อนี้3 โลได้อยู่ดอก3 โลน่าจะได้อยู่ เยี่ยมดีจัง
เดี๋ยว
โอ้โห
เอามันนั่นท้องแล้วบ่
ถุง เหลือ ไม่เห็นเปิดร้านในเมื่อนั้นนะ อันนี้
อันนี้ของผู้นี้ อันนี้ของผู้นี้ เจ้ากระถอนของค่อยมาแบงค์ร้อย
อ๋อ <laughs> เจ้าถุงคนละถุงป่ะ
ถุงเดียว
เออ
เดียวก็พอละ
เอ็ดประทันนั่นป่ะ
ถุงของพ่อขอ ขอต้องเจียว
เจียวเสียบเนาะ
เนาะเจียว
มีประกอบหนานี่พอดี
มะกอกนะ
ครบป่ะล่ะ
ครบครบครบ80 บาท
เออ
มะกอกอ่ะ ยาม
เปล่าเลย
หนานี่มีประกอบโอ้ยตาเด็
อันใดดีจังนั้นเนาะ
ข้าวผมดักเด้
ไปตลาดเนี้ย
เออ
ตลาดงาน
มาช่วยให้
<laughs> แต่ทนถ้าทนหนาวได้ <laughs> ดาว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  กุ้งเด้อกุ้ง เปิดตลาดแค่5 นาทีนะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงเอาเร็วเร็ว ครับผม
ใครไม่รู้นะ
เออ
อ๋อพี่น้อย แกเอาสองถุงมั้ย
เปิด5 นาที5 นาที <laughs> 5 นาทีนะครับ ถุงละ20 บาทเอาใส่ถุงเลย
เท่ากันเหรอ
ใส่ถุงเลยแล้ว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  อันนี้กี่ถุงจ๊ะ2 ถุงเนาะขอบคุณครับ อันนี้ถุงหนึ่งครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับมาถุงหนึ่งเนาะถุงหนึ่งครับผม
เหมือนกันหมดแล้วมั้ง
เหมือนกันครับเหมือนกัน เดี๋ยวเอา500ยังบ่มีเทีย นั่งขายของอยู่แล้วครับมาให้เนาะอันนี้ใส่ถุง
ให้ฉัน
500บ่มีตังค์ทอนเลย
ที่ถุงเรา
ครับผม
เอาแลกจากฉันก็ได้หรอ แลกแบงค์ไหมนะ หรือไปเอาที่ไหน
เอาสี่
ถุงนี้20 4ถุงกันป่ะครับครับผม ครับผม
อันนี้คือช่องหุ้มก่อน
ครับผม ขอบคุณครับ
สองถุงอะไร40
สามถุง
เอาเจ้าไปเท่าไหร่
สองถุง
2 ถุง40 บาทครับ
สามถุง50
บ่ได้ครับมันมาไก่นะ
เมื่อวานนี้หนูซื้อสองถุงวันนี้หนูซื้อถุงนึงเด็ก
นะ ขอบคุณครับ อันนี้ถุงนึงเนาะครับผม
เลยอ่ะ
อันนี้ถุงนึงทอน30อันนี้
เป็นไรเดินไม่ได้ เอ๊ะ อันนี้คนละเจ้ากันนะอันนี้ก็เอาสี่ถุง เอากี่ถุงยายคำเอาสี่ถุง หนูเอาถุงเดียว
ทอน30 บาท
จ้า
มื้อนี้มีถุงใส่อยู่ <laughs> มื้อนี้มีถุงใส่อยู่ครับจากถุงครับ ถุงเนาะ100ครับ
ไม่มีถุงก็จะเอ๊ะ
วันนี้มีถุงไหมวันนี้มีถุง
พ่อค้าบะหมี่ถุงค้าทุนตั้งหลายเนาะ มาเฮ็ดใดไม่มีถุงบอก
<laughs> มื้อนี้มีถุงมื้อนี้ไม่มี ขอบคุณครับ แล้วเหลือ4 ถุงแล้วเหลือ4 ถุงกุ้งกุ้ง เหลือ4 ถุงเหลือ4 ถุง กุ้งสดๆแล้วเหลือ4 ถุงเหลือ4 ถุง ครับผม ขอบคุณครับ เหลือ3เหลือ3เหลือ3กุ้งครับกุ้งเหลือ3 ถุง
อะไร
กุ้งสดสด ดงดงเลยเนี่ย
เอา สักบาท
ถุงละ20 บาท
50
บ่โอ้มาไก่มาไก่เมีย
เอาอย่าเฝ้า
มาไก่โพดเว้ย
อย่าเฝ้า
มาไก่เนาะเอาบ่ลดให้เด้อ
บ่ลดก็บ่ลด
ครับผมขอบคุณครับ
ก็บ่ลดเด้อ
50 บาทขอบคุณครับ หมดแล้วหมดแล้ว
ลดมัน60 บาทนี่เหรอ
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอน10 บาทมาแล้ว
เอาให้เลย
เดี๋ยวเอา10 บาทมาซะละ มาลดไหนตอน50 บาทแล้ว <laughs> พ่อค้านี่เนาะ ขอบคุณครับโอ้ดีนะโอ้แน่นอนแน่นอนบอก กบรถไหนแต่ตอนผิด หมดแล้วครับหมดแล้ว ถอนเลย มีบ่เนาะมีพอบ่
ดีแม่บอกซื้อไปเป็นกำไรที่ให้ ไม่ขายทุกอย่างนะ ถ้ามาชนะแล้วมาโต๊ะเลย
เออ
20 บาทเหมาเอาหมดเลย
เนี่ย
ยายไม่ได้เอาลูกมัน
เท่าไหร่5 ถุงเนาะ
สี
4 ถุงเนาะ
เออโอ้ยฮะ กำไรดิ จะแบ่งเขาจะให้
อันนั้นดิจัง
เอากำไร
ช่วยดิจังนะ
ที่แก้วเธอจะปรุงแล้วว่า
เพราะว่าไอ้แฟนที่บ้านสวยเฮ็ดกุ้งเลยสวย แฟนที่บ้านสวยเด้
แก้ว
เออ
เอาแล้วเวลาไปยามใส่นี่มันก็ห้ามหดมาติน้
โอ ยลงหดน้ำมาลุยแต่มันมีอัน
น้ำห้ามหดตูน
มันมีเสียเอี่ยม1 2 3 4 5 100 200 300 400
เดี๋ยวเจ้า
ขอบ ถอน480
80
โอเคขอบคุณครับ
นี่ทอนไป
ครับผม
400เท่าไหร่
408โอ้ยสี่
420
เหลือ400ตัวไหน
กี่ถุงมันสี่ถุงอ่ะ
อันไหน
สี่สองสี่
ต้องถอนไม้ข้อนะก็ 400 นั่นเนี่ย
400ตัวไหนนะ
กุ้งขายกุ้งขาย
เบน
ก็กุ้งผมครับ
จ้อยนั่น100
กุ้งอะไร
จากเพื่อนขายตัวไหนเพื่อนรับไปเพื่อนรับไปถึงแล้วนะถึงแล้วนะ
อันนี้นี่ของเข้านี้
กุ้งฮะมาส่งจากบ้าน
เอา
มันของเข้านี้
จากบ้าน
นี่เข้านี้
ถุงเพื่อนรับไปขาย
25 บาท
โอ้ หลง
ก็ต้องทอนไป420
ครับผมถึงแล้ว
100นั่นเงิน
โอ้ยมาไปเป็นกระสอบละเดี๋ยวนี้ไปเฮ็ดอะไรจำกันบ่ได้แล้วมั้งเนี่ย
จำได้อยู่ครับไปซ้อมรถที่เก่านั่นล่ะ
บ่คือเก่า
เพื่อว่าเปิด
เอาแล้วจะโค้ง
เอาพวกเดียว
เอา
ซ่อมรถที่เก่าดิ
อ้วนยังไม่สมบูรณ์อย่างแท้เด้อ
มาใกล้กินเหล้ากินยาคือเก่าแล้ว
อย่า
เป็นคนดีแล้ว
อ่ะโทษเด้อโทษเด้อแม่
ไม่เหลือ
อ๋อหนาวหนาวไปกลับละ กลับ
เอามาหลาย
<laughs> อยากเอามาหลายๆแต่ว่าเอามาได้เนาะกุ้ง
มันบ่เข้าเนาะ
ครับผม
บอกเอามาขนาดนี้จะทยอยขายดีอย่างเงี้ย
ได้แล้วเข้าขายหมด
เหลือ
ขายไม่หมดด้วย
เอามาหลายขายบ่หมด เอามาทำนี่ล่ะบ่พอดี เนาะ อยากมีหลายๆเนาะ ขนาดมาตอนนั้นก็ยังมายังได้เนาะยังติดเนาะเออยังเงินขายหมด เดี๋ยว ขายหมดแล้วครับขายหมดแล้ว กลับบ้าน